ที่ได้อย่างไปเท่าน,นึงขันเท่าเอื้อเพื่อเกื้อกูลกันด้วยบุญและปฏิบัติธรรมร่วมกันอยู่เจ่นหะลวองตาว่าอยูก่ก็ดีจาาไปก็ไปดีพระพุทธเจ้าพนตันั้นปุญญานี้ปรโรกันจะมิมพปฏิทัศน์วัติปาน,นีหนังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้าขันมีบุญแล้วก็อุปมาขึ้นสวาเ้าไปกรุงเทพเมียไปกรุงเทพแต่ผัวไปน้่มบดายขันมีเงินพันบาทให้เมียไปไปหอดกรุงเทพแล้วก็ เบิร์เลยหาลอยบาทยังหน่อยเหลือหาลอยบาทที่เป็นนอนใสกินหยัางเห็นอกล,ลำบากทุกกรณีข้อนี้ฉันใดผู้มีบุญน้อยตายจากโรคมนุษย์ไปสู่สัมปรายภพลำบากทุกประการขามัสโลมนุษย์กระยากจนเข็นใจอายุสั่นพลันตายโรคไข้ไปเจ็บเบียบเบียนมากตาบอดหูหนวกเป็นตนอันนี้คนบุญหน่อยเป็นแนวนั้นแต่ว่าการเข้าไปกรุงเทพเนี่ยเอาโจมาไปผัวไปกรุงเทพ เมื่อว,ว่าพ่อคอยไปน้าเจ้าบด,ด้เด้อคอยให้เจ้าเนี่ยไปผู้เดียวซะคอยไปน้ำบด้ดอีหลีแต่ว่าคอยมีเงินให้เจ้าซิ้ลาคารถห0าอยบาทเหลืออยู่เก่าล้านเก่าแสนเก่ามื่นเก่าพหาอยบาทไปหอดแล้วก็อยากกินอย่างอร่อยนอนวิไอพีเขาปูที่นอนให้ซากผ่าซากแพร่ห้เบิดสะดวกทุกประการฉันใด ผู้มีบุญจากมนุษย์ไปก็เหมือนกันฉันนั้นและที่ไปไห่เหตุอี้ยงขอสําคัญทั้งว่าเข้าใจตัวนี้แหละสร้างบุญร่วมกันเห็นบ่สร้างกุศลบารมีร่วมกันแล้วอยู่ก็สุขสงบเยน็นจากไปก็ไปดีเห็นบ่คนเข้าใจเจ้าที่แล้วความทุกข์ย่อมลดลงประการสุดท้ายบรรย์ทุกชีวิตเกิดมาต้องพลัดพรากจากกันแลวกันเห็นบ่ โลกมนุษย์ได้ี่ยต้องนะมันไม่ควรได๋มันไม่ควรพัดพากได้มันต้องต้องพัดพากจากกันละกันสามีต้องพัดพากจากพัญญาพัญญาต้องพัดพากจากสามีพ่อแม่พัดพลากจากลูกลูกลูกกต้องพัดพากจากพ่อปักจากแม่ปู่ย่าตายายก็ต้องพัดพากจากหลานหลานเห็นบ่ญาติพี่น้องทางโลกต้องพัดพรากจากกันละกันแม้พระราชาก็พัดพรากจากพระสงฆ์นี้ก่อนเห็นบห เพราะสนี้ก่อนก็พระาจากพระราชาเป็นต้นเพราะฉะนันมนุษย์โสกุกเฮาเนี่ยหลวงตาก็เลยเทศโลกแห่งความผิดหวังทุกคนไม่อยากแก่มันก็แก่ก็ผิดหวังคันว่าอยากเท่านั้นผิดหวังได้หนิแต่ถ้าผูใ้ใดเข้าใจว่าธรรมดาบ่าผิดหวังอย่างเห็นบ่ทุกคนต้องเจ็บต้องป่วยเวลาเจ็บเวลาป่วย ก็ธรรมดาอีกว่าด้ผพิดหวังได้นน่แต่คันผูดใดบ่าอยากเจ็บอยากป่วยเวลาป่วยมาผิดหวังบางคนคันเข้าใจว่าเมื่อวีซ่าหมดโดยทุกคนต้องกลับคือตายเมื่อถึงวาระนั้นเขาก็ไม่ได้ผิดหวังเพราะเขาไม่ได้เป็นทุกเพราะการตายนั้นเห็นบ่ใครตายก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะรู้อยู่ว่าทุกคนต้องตายเห็นบ่ ขันผู้ใดบ่อยอยากตายนี่บ่อยากให้ผู้นั้นตายบ่อยากให้ผู้นี้ตายเขาเคิดได้อยู่แต่ว่าต้องรู้ความจริงว่าทุกคนต้องตายขันตายอีลีกะคือเบาแล้ววีซ่าท่านหมดก่อนกลับก่อนแต่ท่านนะเดี๋ยวฉันตามไปให้จะไปผู้เดียวก่อนเด้อก็ว่าฉันตัวแต่เขาก็เหตุบุญไห้ก็เลยไม่ผิดหวังเห็นบ่การพราพรากก็เช่นกันสักวันหนึ่งเราต้องพรากจากกันเลยกัน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแน่นอนอันนี้คือโลกมนุษย์เท่าเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดการประพรากก็ธรรมดาไม่ได้เป็นทุกข์อะไรไม่ได้ผิดหวังแต่ถ้าหากว่าไปยึดมั่นถือมั่นไม่อยากให้มันพรัดพรากเมื่อมันถึงเวลากดแ่งกรรมจัดสรรให้มันก็ต้องพรัดพรากว่แม้แพ้เผ่าในเวลาตายเลยยังไม่ตายก็ยังพรัพรากกันคือการลองภูกํากับพมหาหลวงตาที่ดนถน หนาบึงมาเลยเครียดว่ายิ่มเลยไม่ชีผาลงไปหาลุงตาทั้งลุกลุงตาเบิ่งแล้เราโอ้ยแเราเป็นถูกขับอีหลีหนาแข้งอีหลีเลยลองผูกกำกับลุงตาเลยถามเวลาเรากราบนะท่านลองไม่สบายใจหรือท่านขับแม่บ้านไม่ตัอ้งอยุ่นในศีลในทำธรรหรือขับขับขับ ขับสามขับคนนะ่ะหลวงตาแล้วถามเป็นยังไงแล้วเลยเล่าเป็นฟัง่ะแม่บ้านเป็นมีผัวใหม่ว่าวสรุปจ้ะหลวงตาแล้วว่าท่านเดือดร้อนเรื่องอะไรท่านพอไม่เดือดร้อนครับบ้านผมก็มีรถผมก็ม,ม,กมีเงินผมก็มีหน้าที่การงานผมมีทํานั้นแล้วท่านเดือดร้อนเรื่องอะไรเมียไม่อยู่ยามศักดิ์ศรีเห็นปะว่าอุป็นนั่นอีดีเด้หลวงตาพยายามบอก แล้วคุยกันหรืออย่างกับแม่บ้านคุยแล้วครับแม่บ้านพูดยังไงให้ฉันเดินตามเส้นทางที่ฉันอยากจ,จะเดินเถอะผู้หน่ะเมียวาว่าสันแล้วท่านคิดยังไงยามศักสีว้าอีหยังก็ไม่จะยามสัสกส,สีได้ชวมวงเขิงยังบ่ยิ้มอยู่หลงตาเลยเดี๋ยวท่านลองว่าวอีหยังฟังกับแล้วก็ฟังอยู่ได้แต่ว่ามันบ่เข้าใจกายังขยัคือเก่า ลองตาเลยวะ <c oughs> เดี๋ยวท่านลองลองตาถามท่านนิดแม่บ้านที่หนีนี่ที่ไปนะ่ะอายุเท่าไหร่แล้วเกือบห้าสิบแล้วครับท่านวะลองตาเลยวะเสียดายของแก่หรือท่านยิ้มแล้วยังวเหเงอดบ่ <c oughs> <c oughs> ขนาะเราใช้รถเก่าเรายังไม่อยากได้เรายังขายออกเรายังทิ้งอันนี้แม่บ้านนี่เราไม่ได้ไล่เขาหนีแต่เขาไปเอง ไม่นานเขาก็จะตายดีนะเราไม่ต้องแจกเข้าหาหลวงตาไม่ต้องเสียเงินมาเถอนมันไปเองมันก็ตายเองหลวงตาว่ารถยิ้มแย้มแจมใส่สามสิบในที่คุยกันเงินบ่เด้สองชั่วโมงเราก็เลยจังเมื่อเมื่อแล้วมันกะประมาณสิบเหมือมาอีกอยางลงไปหาหลวงตาทั้งลมยิ้มมาได้บ่เนี่ยิ้มแย้มแจม,มใส่หลวงตาเห็นหนั้วแต่ว่าท่านลองเป็นยังไงบ้าง ผมสบายแล้วครับถ้าผมไม่มาหาหลวงตาเนี่ยนะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นเราจะขาทึงผัวทึงชายสูส่ทึงเมียหลวงตาเลยว่าไม่มีอะไรหรอกท่านนอกจากความโง่หัวแ,แขกแขกแขกฮัาว่าโง่ก็ยังหัวด่ <c oughs> <laughs> ผมมาทำกับข้าวถวายพระครับ <laughs> ผมอิ่มใจแล้วครับผมสบายใจแล้วครับพันว่าเห็นบอกนี่ความยึดมั่นถือมั่นไม่อย่าพลาดพลา เนอเพราะฉะนั้น,นบางคนก็ห้มหาลุงตาหลวงตาเลยาว่าเป็นฟังกฎแห่งกรรมโยมเสียใจทําไมพบก่อนชาติก่อนผัวไปมีเมียหน่อยฮะนะอันเป็นมหาลุงตาลุกเจ็ดได้นี่เมียก็ห้อยู่มากนะหลวงตาก็ว่านงเล่าอยู่เล่าเลอว่าผมรู้ตนเขาครับพีน่น เขาก็ด,ดีดีเพราะว่าอันผู้ใหม่พนธนะแต่ว่ากระป๋าเมียพนนี่แต่ว่าผู้หันดีรู้ตนพราะหนาลวงตาเลยว่าอันนี้บ่แมนรู้ตนดอกบ่มแมนรู้ตนอันนี้ไม่ใช่เมตตาแต่พาเขาเหตุบาปหลวงตาว่าเห็นบ่เจ้าของมีเมียอยู่แล้วแล้วเขามานอนน้ำเห่าเขาก็เป็นบาปเราก็เป็นบาปอันนี้ส้างทุกส้างโทษในีเขา ว่าแมนหักเขาถ้าใจาพจระจิตตรงนี้ลงนรกลงตาเมื่อหันมาท้งเมียเดมาทท้งลูกไม่เป็นลูกมากหรือบ่มากไปหาหลวงตาหลวงตาเด้ยว่าเป็นฟังโยมแ <c oughs> ม่ออกว่าสันเ่าศีษะเศร้าอย่าเป็นถูกอย่าหายหลวงตาเ่าครับพอบานแล้วพอหลวงตาชี้แจงกระักหลายเราเศร้าเด เลิกเลยลวงตาว่าอันนี้เฮ้าผ้าเขาเหตบาปโมเมนต์สงสารด้วยกิเลสเองว่าแต่ลวงตาว่าอันนี้ความโง่ไม่ใช่ความปัญฉลาดลวงตาว่าก็เลยเว่าไปแล้วฟังว่าที่สาเหตุที่ผัวไปมีเมียใหม่เลือนเมียหน่อยอย่างต่างๆก็ตามเน่าใจนะเพราะว่าพบก่อนฉายก่อนเฮ้าเหตผัวมาจางังซัน เมื่อกรมมันจัดสรรมันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยทั้ง,ท,ง,ท,งที่หักกันอยู่แต่ก็ไปนอกใจพอเฮาเคยเหตุห้ผัวมาแต่พบก่อนฉาติก่อนไปโทษใครลุงตาวะเราสร้างมาเองเพราะฉะนั้นเมื่อกรรมมันมีพลังมันก็ให้ผลเองเพราะที่แจงแล้วลดเศร้าให้ยังวะอยู่นับกันคู่มือนี่ <c oughs> แล้วก็เลิกเลยแจงทีนะอันนี้ว่าไปฟังื่องกฎแห่งกับ พราะฉะนั้นไผ่เสียนอย่างกระซังมันจีแสดงให้เห็นหลวดจ,จริงนะแต่ว่าถึงว่ามันจีแหลงสมใดกระซังถ้าเราใช้หลักธรรมเฮาสิบหเหตุตามมันเห็นบ่ขั้นรักทรามนี่แน่นอนอิรีได้ถ้าเข้าใจในชีวิตเข้าใจในความจรงิงมีธรรมคุ้มครองจิตแล้วแม้อยียงก็จะเกิดขึ้นกระซังอันนี้จะไม่สะเทือนเห็นบ่ บเอนเอียงไปน้ำใดแม้สิคิดผิดมันก็ไม่ไปตามคันเท่าใส่หลักรรมอยู่ยังสี่สามารถแก้ไขพัฒนาชีวิตของเราได้ยังสีน,ะนาเพราะฉะนั้นไัจิวบันเนี่ยกต่กระซังเนอฝากไว้ปัจจุบันนี้กระซางเขาบามนี้ผู้ได้เขาบว่ายผู้ไดแต่ว่าเรารู้อยู่บัดนี้สรุปไปฟังหลวงตาเขียนไว้ทั้งนี้เวลาออกไปอ่านเอาอยู่ไปนั่น คิดดีพูดดีทำดีเวลาใดย่อมดีได้ทุกทุกเวลาเข้าใจตัวว่าต้องไปเบิงหมอดูว่าไปเดึงยัง้งคิดดีขึ้นยัง่งว่าวดีขึ้นยังท่ามดีขึ้นยังอันนี้หลักพระพุทธเจ้าตรัสเลิกดีงามเลิกดียามดีรูปเรืองดีสว่างดีก็คือคิดดีพูดดีทำดีนี้ดีปดสจุเวลา อดีตก็จะดีอนาคตก็จะดีด้วยปัจจุบันดีนะไส้ลักนี่จังทีนะเด้อเข้าใจตัวฟังเนาะต้องเข้าใจเนะร่างกายคนมันไม่ดีมันไม่ชั่วลดกระบ,บดีบ่อสัวจื้อลักในไหวคันเห่าเหตุดีมันก็ดี เฮ็ดว่าดีมันกัดซัวมันพกเกลียวมันไหนรห่างกายนี้เป็นดินเป็นน้ําเป็นลมเป็นไฟมันสี่ดีสีส่ซัวแล้วมันบวจักทีบอย่างอีกจังทีนะ <S <S เพราะฉะนั้นบุญหล่นฝ่าที่เฮ้าดูแลเล่านะวิสาขันวิสาเบิดอายุหลอดอยู่จังไดกระต่ายแต่ยังดีอยู่เฮ้ายัางได้โอกาสซอยเล่าจังทีนะ แสดงว่าเราสั่งบุญมาเติบอยู่ขนาดลูกเต่าบระยูกกันยังฟังว่ามันฟังเนาะอันหัวหน้าวัฒนธรรมอยู่อำนาจเนี่ยพ่นช่ดยง่าย,ย,ายแต่ว่าหมอบอกว่าย้ายวันนี้ไม่เป็นมงคลพะนะพรุ่งนี้จึงจะเป็นมงคลแต่บันนี้หัวหน้าไม่พิดสิมามื้อนี่บันนี้ต้องย้ายว่าสนันเครียดเลยบ่ม,มีหมองอยู่มหาลงตายอยู่วัด พอมาหาหลวงพ่อเขาบอกเหมือนฟังผมเครียดมากครับเพราะว่าหมอเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้จึงจะเป็นมงคลไปนะพันวะถ้าไปวันนี้มันไม่เป็นมงคลแล้วก็เจ้าหน้าที่หัวหน้าเขาก็จะมาวันนี้ผมจาเป็นต้องไปแล้วจะให้ผมทํำยังไงพันวะหลวงตาชี้แจงพันฟังลงขวักเลยคิดดีพูดดีทำดีแล้วดีได้ทุกเวลาก็เลยชี้แจงว่า กาบแล้วกาบอีกจงังมลอโลงใจจังสีนาอันนี้ก็อนยึดว่ถถอขันมันเป็นถูกอิหลีเพราะฉะนั้นเฮ้าเดาาท่หแต่ทีก็เฮ้าแล้ว,บวเาบวาๆจะฉีซะา่วบาจะลดเท่าดอกล่ะรนลงพยาบาลมันก็แห้งตายดูเขายังแรนสบายอยู่เนาะมันก็เป็นบุญไม่มิตะภู้สาธุสาธุน้ำเขา<笑><笑>เห็นบ่จังสีนาะ มันเพได้เป็นอาประโมงคลอย่างเจ้าว่าผู้ใดมาเจิมมองคลรถมาเสริมมงคลรถเนี่ยใครมาเจมิมลงตาเจิมใจซะก่อนรถมันไม่ดีมันไม่ชัว่วบริษัทเขารับรองเรียบร้อยแล้วแมนบั่แต่ว่าอันนี้เสริมให้เป็นสิริมงคลแต่ว่าผู้ที่จะขับจะขี่นั้นมันเป็นเรื่องสําคัญกินเหล่าบองลงตาถามกินอยู่นี่ อันนี้อัป,ปมงคลหลวงตาบ่เห็นบอจังจีนาคันแลนพิกฎัดหมายอันนี้อปมงคลมันบ่เป็นยำโรดยำเป็นน้ำผู้เยียบผู้ได้หลวงตาว่าเห็นบอจังสีน,ะน,นกกาหานนปปลาว,ลง,ตวหง,นะลงตาเจิมเรียบร้อยะเจิมใจสวันแล้วจะคอยเฮ็ดแหย่เจ้าน้อยเห็นนันแนนี้นะจังจีนาะเพื่อความสบายใจ เอาว่านันเอานีไปตีไห่เป็นมงคลเจ้าที่นะแต่ว่าสำคัญก็คือโชเฟอร์เท่าที่ใส่มันแบบไหนเขาให้เก่าซิปเท้าแรงลอยซาว,วาว่าจะได้ก็บวเป็นมงคลหลวงตาว่จาจ้าที่นะอันนี้สรุปให้ฟังพอจะนั้นเด้ออันนี้ครับบุญหล่นฝ้าเรือเพ่นดินอาจารย์อิ่มใจพอทำความ นี่ว่าสรุปสะสัน์ก็แทงกรรมนั้นผู้ใดสั่งมาจังใดมันทีให้เขาเห็นเบิดเมื่อเห็นแล้วก็จบกันแค่นี้นะไม่ต้องเป็นเป็นทุกน้ำมันจื้อหลักไว้แนวบอดีทางบัดนั่นแหละคือบาปเขาเคยเห็นมาบางเธออยุซื้อเขากระดาษเห็ดดีๆก็ถือแก้อยู่ที่ใจได้แต่จะไปแก้กรรมให้มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เข้าใจตัว ถ้าเราเข้าใจเรื่องอย่างนี้เราไม่เป็นทุกข์ก็คือไม่มีปัญหาที่มันมีปัญหาก็คือเราเดือดร้อนเพราะไม่เข้าใจกฎแห่งกรรมเราสร้างกรรมสมมติว่าเอาเราสร้างกรรมไม่ดีมาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วอยากให้มันดีเมื่อพลังความมันเกิดขึ้นมันก็ให้ผลอย่างนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นมาปุ๊บจบกันแคแน่นี้นะเห็นบ่ขันสงว่าเขาถึก ถือเขาตัวเฮ้าแมนบอแสดงว่าเฮาตัวขาเจามาเห็นบอแล้วที่ไปโทษผู้ใดเท่ากับสมว่าเขาตัวเขาปุ๊บจบกันแค่นี้นะแล้วก็เล้ทงหันหนึ่งอย่ามีเวรเกดกันแล้วกันอย่าบีบเบียนเชื่อกันแล้วกันจบกันแค่นี้นะอันนี้ก็สบายอยู่แก้ได้อย่างนี้ที่แก่บ่ให้คนดาเฮ้าบ่าใดพอเฮาเคยดาเขา แมนบอก <laughs> จ,จริงๆนะแล้วเขาปล่อยเขาอยู่แบบแบบแต่ที่ให้เขาบอดีนะเพราะมันจิไใ้ขันกรรมตัวนี้ให้ผละเห็นบอเพราะนั้นหลงตาเกิดมาชาติเดียวเนี่ยเราไม่ได้ว่าชาติดีชาตินยเฮ็ดอย่างมากแต่แต่น้อยจนหอดใหญ่มากให้ผลบัดสุอย่างเลย <laughs> เห็นบอดีก็ให้ผลบ่ดีก็ให้ผลเห็นบอ เพราะฉะนั้นคันเท่าเข้าใจตัวนี้แล้วก็ไม่มีปัญหามันก็จบกันแค่นี้ให้ผลในชาตินี้จบแล้วก็คือจบเลยมันบ่ให้ผลในชาติต่อไปอีกอันนี้เราไม่จองกรรมจงเวรใครทําจังสี่เนอจังสีนะบ่ตจบวาเป็นถูกน้ําหัวมันว,ว่าจุสีสะเอียงเกิดขึ้นกระจ่างจื้อรับนี่ไหวจบกันแค่นี้นะคันผัวกินเหล่าสมุนนอ อาชีมีอยู่เนาะในโลกเขาแมนบอกมีบอกมีอยู่เนาะหลวงตาฟังบางคนเป็นถูกหลายที่ได้ไม่ออกก็ดิผัวก,กินเหล่าเน่ยหลวงตาว่าที่เป็นถูกนั่นเล่าให้ยังขขาน่อยไปยางไงเรากินว่าจะไหนก็บาเศร้าว่าจะไหนก็บาเศร้าคนว่าหลวงเถือดาผูดแล้วสแตกแต่เราหักบอก หลวงตาเลยว่าไม่ออกอย่าไปด่าผัวกันยังว่าผัวผัวนี่คือผู้้ใหญ่ห้เอาไปผัวหน่อยกาผัวผัวเป็นผัวหน้าครอบครัวห้เอาเปผูร้องลงมาอย่าไปด่าเรามมนอดไม่ได้กะแต่ว่าจะยังสี่อะไหลวงตาว่าว่าไม่ไม่ออกมาผัวกินเหล่าบ่บ่ขน่อยโหลด หลวงตาเพื่นแด่เสื้อเดวอสันบ่มักขน่อยเบาเยอะเลยก็บ่มักแมนบ้นบอแมนขน่อยขน่อยบ่มักอิริพัวกินเหล้าเพื่นนวะหลวงตาเลยถามแน่ชาติเดียวนี่แหละบ่เว้าชาติก่อนเด้ว่อสันถ้ามีงานมีการเคยซื้อเหล้ามาเลี้ยงพี่น้องบ่เลี้ยงแขกบ่เคยอยู่หลวงตาบอก่อยากว่าผสมนำหน้าเนาะเจ้าภาพบ่กินเหล้า แต่ว่าซื้อเหล่ามาเลี้ยงแขกโง่บ่ว่าจียงีสะบัานนี้พูดใช่มาเป็นผัวเป็นลูกเป็นหลักกับพระแนคีเหล่าอะไรพอเข้ามักไหมแล้วที่ไปโทษผู้ใด <c oughs> <c oughs> เห็นบอจังซีนะขันบอเข้าใจตัวนี้ก็ไปปล่อยเจ่าผัวไปจมให้แเจ้าผัวเป็นทุกน้ําผัว พ่อเจ้นกรพวก,กินเหล้าขรับขณะที่พ่อเลิกเถาะเศร้าสะพอเอ้ยกินเหล่านะกินเหล้าเลยแม่บทสมบายใจเศร้าสะพอกับว่าอยยุยังสี่แหละขันเล่าบอบเศร้ากะแล้วแต่เล่าเั็นตัวเจ้าของของมักในวัน <c oughs> เคยซื้อเหล่าเลี้ยงพี่น้องมาเลี้ยงแขกมามันก็มีอะละกรรมให้ผลพราะฉ้นายนรัเพัวก,กินเหล้าปุ๊บจบกันตำหนีเด้อนึกในใจ จบแค่นี้นะใหญ่มันต่อกันอีกเด้อห้พอรแผ่เมตตาให้ผัวขอให้สามีของข้าพเจ้าจงเลิกจากการกินเหล้าเสียบุญทุก,กบุญกุศลทุกอย่างที่ข้าพเจ้าบรเห็นมาให้ผัวให้ผัวเลิกกินเหล้าเสดอเนิ้อแน่ใ,นใจแผ่เมตตาและแผ่บุญกุศลให้ผัวอยู่ยังสิสักวันหนึ่งมันชีเซาดอกแลก้วห้ามกระต้องเป็นถูกน้ำเหล้า แล้วเ่ต้องไปปล่อยไปได้ไม่เป็นบาปปล่อยผัวนี่บาปอีรีใดขนาดใส่ผัวยังบาปอยู่เคยใส่ผัวบอกคักเติบพปฏิบ <c oughs> ัตินาออย่าไปใส่ผัวไดที่บอกให้ <c oughs> น้อแต่ว่าผัวใส่เมียได้แต่เมียหามใส่ผัว เทศมองนี้ไม่ออกบวมักจักบอนอยู่ไม่ออกแหงหลายเนาะงานสมโพธิ์่ต่งตงางๆบังเถื่อแซวเลยบังเถื่อปแเทศว่าวอห่างลุ่นะแมนแล้วลงตาผู้ชายคือการเข้าข่างกันพ่ะนะบมแมน,นผัวก็ยังว่าผัวคือผู้ใหญ่กว่าเมียเป็นผัวหน้าครอบคูัว่าลงตาวันถ้าไปใส่ผู้ใหญ่บ่ได้ผิดหลูดใส่พอใส่แม่ก็เป็นบาป จำไม่ได้คุณหนูเนอะอย่าไปใช้พ่อใช้แม่ไหนเะออจังสินะอันลูกศิษย์จะได้อย่างน้ำคุบบาอาจารย์ใส่กระบ,บาบว่าไว้ง่ายว่าสรุปผู้น้อยใส่ผู้ใหญ่บาบเบิดแต่ว่าบาตัวนี้บรกลงนรกนะแต่เกิดพบใดชาใดาบาบมันนี้ให้ผลก็จะเป็นคนใช้อยู่ล่ำไปจนกว่าสิเบิเว้นตัวนี้กรรมตัวนี้ละ่ะ เห็นบ่าจังทีนะเพราะมันมีเรื่องมีชาติดวงบัดสยางนี่นี่ที่เว่านี่เพราะฉะนั้นเวลาแต่งงานพาจน์จะให้ผู้เฒ่าผู้แกไปแนะน้ำผ่ำสอนไปตักเตือนไปสอนอยู่น้ำกันจังไดจังทีนะแต่ว่าบางคนผันแต่งงานพจนเอาคนขี้เหล่าไปสอนอันผู้อันเจ้าโคตรพอกะเมาแอ่แออยู่ เอออยู่น้ำกันจังท่้นทีซสเดแต่แต่เจ้าของมาพ่อตายอยู่หลวงตาว่่จะไปจังสั้นขนาดหมอสูตรเนี่ที่แตกเหล่าอยู่หลวงตาว่ามันจะไปได้เรื่องอยังหลวงตาเนาะมันว่าเป็นมงคลได้เอาคนที่เหล่าไปสูตรขวนห้ยมิจ่ะจะผีแหละมาอยู่นํามงคลมันจะเกิดจังทีน่เพราะนั้นเขาอยากได้อย่างน้าผัวน้าพอน้าแม่ นั่ผู้รักผู้ใหญ่แม้แต่ขาวัดข,ดขด่าวว่าจะไปใส่พระใส่เน้นไหนบางคนน้่ไปใส่หดปูพุนไหนปูปูเอาผ้ามาให้ขน้อยแน่ขน้อยที่เฮ็นนี่เฮ็นนี่พุน่ะใส่ปูพุนเห็นบอกหังเถอ,อาา่อาจารย์อาจารย์เอาสาดทานมาให้ขน่อยแน่พุน่ะใส่เสยอยู่ใส่หดอาจารย์ เห็นบอกอันนี้เป็นคำพูดที่เป็นบาปเดอ้อบัณฑิตจะได้สิบว่าเป็นบาปผู้น้อยอยากได้ยังของผู้ใหญ่ราะในขอเอาเพิ่นใส่คําว่ากับปิยะโวหารโวหารแปลว่าคําพูดกับปิยะแปลว่าสมควรคําพูดที่สมควรสรับพูดน้อยพูดกับผู้ใหญ่ขันอยากได้ยังพูกกัพ่อพ่อสมติติอยากได้ยังน้าผัวนั่นอยากให้ผัวแปลว่ายังให้ พ่อพ่อแม่ขอหมังเน่าเนี่ยพ่อแม่เสียม,มเาเห็ดแจวคันผัวถามมันหมังเน่าอยู่สแม่ถ้าวหลบได้ปลูกไวน้นาะพ่อเนาะก็้นทอ,อยู่ตลาดพลแลลวพ่อเสดตัวเนาะปกติขี่รถไปเอาไม้ให้ห้าบ่เป็นบาปไหนยจ้าจีน่ะอยากได้มีดก็ขอมีดเนี่ยพ่อขอมีดเนี่ยอ,อย่างต่างๆขอเอาจ้าจีน่ะ โอ้ยแม่เราอยากได้อยากกินมะขามพ่อขอมะขามเนี่ยพ่ออยู่ใจน้องมะขามก็ยิเทิงต้นมันตัวโพ่อแล้วก็ที่ไปเอาต้องตนมาให้บ่เป็นบาปไหชต้องใส่สาบนีเพรชกัปปิยะโวหารอย่าท่นะ่ะบววะเตดาเดชใส่ถึยังเป็นบาปอยู่ใส่ผู้ใหญ่นั่นเพราะฉะนั้นฝากไว้เด้อม,มาเยี่ยมก็ดีว่าอยากให้เป็นบาปอันนี้อย่าลืมอย่าวาญยาปากคอกเด้นี่ ยาปลาคอกเนี่ยมันขักกมูอยู่น้ากันเนี่ยคันบอเข้าใจตัวนี้หันเป็นบาปอยู่เรื่อยๆเป็นบาปพ่อล่างทวยเนี่ยพ่อพุ่นนะ่ะซักผาเนี่ยพ่อพุ่นนะ่ะ <c oughs> นอกคนหนูเนาะคหนูหัวขวนน <c oughs> เห็นบอใส่ใส่ใส่พอจะนั่นเนี่ฝากเออ้อคันพูดใดไมีผัวก็จะไปใส่พอเฮืาา่อนใด บาปอีดีใดอยากได้อย่างขอเอาเบิร์ดบอเป็นอย่างเขาจะได้นั้นพ่อแม่ก่ะคุณพ่อคุณแม่อยากได้อันนั้นขออันนั้นแน่ขอขอันน,อนี้พระทียิบมาไห้ดอกบอเป็นบาปจังทีนะอันนี้คือชีวิตที่จะอยู่ร่วมกันกรรมลักษณะนี้เป็นกรรมดีบอเป็นบาปเห็นบ,บอวันนั้นเขาบ่เลี้ยงเหล่าคนนี่ฮั่นบุญเดอ้อไปสีว่อนี่แต่กระซัง เจ้าภาพว่สปอดเจ้าภาพกระจอกอยากกินเหลากินเบียร์กับบอมี <c oughs> จะไม่ขี่ทีเจ้าภาพเพิ่นเพ่นว่าบางคนนั่นนะเจ้าภาพก็เลยหน่อยใจก็เลยซื่อไม่ให้กินเพื่อให้แขกเพิ่นอิ่มใจเพิ่นว่าบปแขกมาหอดมากินเหลาปุ๊บเซ่เมื่อเมีอยอยู่ทางเฮือนก็ได้อีกเห็นบ่สร้างทุกข์ให้แก่ครอบครัวเขา ผล uhm. อันนั้นก็เลยย้อนมาหาตัวเองแล้วจะไปโทษใครเข้าใจตัวัน่ามันเพราะฉะนั้นนี่ยังก็ขึ้นจบกันแค่นี้นะคะแนนบดีเด้ออืมฮะเป็นอย่างโอ้เจดีย์มันชีเห็นพูดอยู่หอดมันต้องออกไปทางนอกจ้งที่เห็น โค้กันชั้นสองไปเบิง่งหิ่งพระไปเบิง่งพระเป็นเหตุฝ่ากับเป็นตะเบิ่งอยู่ขนาดบุคคลได้แล้วเนี่ยพรเนเถรงามเติบอยู่เนาะเอาสาธุพร้อมกันเบิง่ง,เ,งเอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโห ความปรารถนาที่ตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลันอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิตจตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรสุยาถามณิโชติรสุยาถาสัพพิติโยวิวัชันตุสัพปรูโควินัสตุมาเตภวัดวันตรายุ สุขีติคายโกูภวะอภิวาธนาสิลิจนิจังวุฒาปัญจายินโนจัตตารุธรรมะวะัมนติอายุวันโนสุขังภลัง